เด็กๆคะสวัสดีเด็กๆค่ะ สวัสดีเช้าวันพุธนะคะ เราเจอกันอีกแล้วนะ ในชั่วโมงเรียนวิชาภาษาไทยนะคะในชั่วโมงนี้เราจะเรียนคำที่ใช้รอหันนะคะ เราจะมาเรียนเกี่ยวกับคำที่ใช้รอหัน ส่วนเมื่อวานเราเรียนไปแล้วคำที่ใช้บันไม้หันอากาศนอหนูและบันลอหัน เขาบอกแล้วว่าคำที่ใช้บันไม้อากาศนอหนูกับบันลอหันนั้น อ่านเหมือนกัน คุณหนอมก็อธิบายให้เด็กๆแล้วว่าให้เด็กๆฟังแล้วว่าทำไมมันอ่านเหมือนกัน ที่มันอ่านเหมือนกัน เพราะว่ามันเป็นคำพ้องเสียง คำพ้องเสียงเขียนไม่เหมือนกัน อ่านไม่เหมือนกัน ความหมายก็แตกต่างกัน แต่คำพ้องเสียงนั้นเวลาอ่านเราจะอ่านเหมือนกันนะคะ อย่างบันบันแม่อากาศนอหนูกับบันลอหันก็อ่านว่าบันเหมือนกัน ซึ่งบันแม่อากาศนอหนูนั้นมีอยู่5บันเด็กๆจำได้ไหมคุณหนอมสอนไปเมื่อวานนี้คำว่าบันแม่อากาศนอหนูมีอยู่5บันเป็นคำที่นิยมใช้มากที่สุด แล้วส่วนมากคำว่าบันจะเอามาจากภาษาต่างประเทศคือภาษาเขมร ทั้งบันลอหันและบันแม่อากาศนอหนู บันแม่หันอากาศนอหนูที่บอกมี5บันมีบันอะไรมั่ง มีบันได บันดาล บันทึก บันเทิง และบรรลือ มีข้อสอบตลอดนะลูกนะ หนูจำดีๆนะลูกนะ ถ้าทบทวนได้ทบทวนในหนังสือพาทีนะคะ เวลาคุณหนอมออกข้อสอบนะ บันแม่อากาศนอหนูมีอยู่5บัน บันได บันดาล บันทึก บันเทิง และบรรลือ นอกนั้นก็จะเป็นบันลอหัน บันลอหันมีบรรลุ บรรยากาศ บรรยาย บรรจุ บรรจบ บรรจง บรรดา บรรยากาศ บรรทัด มีเยอะแยะเลย นอกนั้นเป็นคำที่ใช้บันแม่อากาศนอหนู ส่วนบันแม่อากาศนอหนูมีคำว่าบันโดย บันเหิน บันทึง บันโหย คำพวกนั้นส่วนมากเขาจะใช้ในการแต่งกาบกลอน แต่บัน5บันที่คุณหนอมบอกไปนั้น เขาจะนิยมใช้กัน อย่างบันไดก็คือขั้นบันไดต่างๆ ที่เราเอาไว้ขึ้นบ้านในชั้นที่2เขาเรียกว่าบันไดใช่ไหมคะ บันดาลก็เป็นอย่างตัวอย่างเช่นอย่างบุญบันดาลหรือบันดาลโทสะ บันเทิงก็คือรายการบันเทิงที่ให้ความสนุกสนานรื่นเริงใช่ไหมอันนั้นบรรลือ แล้วก็บันทึก ต่างๆนะคะ อันนี้คือเนื้อหาที่เราเรียนไปแล้วเมื่อวานนี้ ส่วนวันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับคำที่ใช้รอหัน คุณหนอมบอกเด็กๆไปแล้วว่าวันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับคำที่ใช้รอหัน เด็กๆมาดูคำที่ใช้รอหันนะคะ เด็กๆมาดูคำที่ใช้รอหันที่เราจะเรียนวันนี้นะลูกไม่ยากนะคะคำที่ใช้รอหันไม่ยากนะ ให้เด็กๆดูและเด็กๆตั้งใจฟังนะคะแล้วคุณหนอมจะทบทวนให้เด็กๆอีกรอบนึงนะคะคุณหนอมจะทบทวนอีกรอบนึงขอให้คุณหนอมเอาคอมไปซ่อมก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมพวกหนูไม่สามารถดูวิดีโอได้นะคะในขณะที่ดูวิดีโอไม่ได้เด็กๆก็สามารถฟังที่คุณหนอมอธิบายก็สามารถทำให้เด็กๆได้เข้าใจเพิ่มมากขึ้นได้เหมือนกันนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับคำที่ใช้รอหันรอหันเป็นยังไงรอหันก็คือมีตัวรอเรือสองตัวเขาจึงเรียกว่ารอหันเด็กๆดูนะคะ ทีนี้เด็กๆดูรอหันอ่านว่ารอหันเป็นพยัญชนะรอสองตัวติดกัน รอตัวแรกทำหน้าที่เป็นไม้หันอากาศ รอตัวที่สองทำหน้าที่เป็น ตัวสะกดในมาตราแม่กล รอตัวแรกเป็นไม้หันอากาศรอตัวที่สองเป็นตัวสะกดในมาตราแม่กลดูนะคะ เด็กๆดูการอ่านคำที่ใช้รอหันไม่มีตัวสะกด ถ้าคำที่ใช้รอหันไม่มีตัวสะกด เมื่อรอหันอยู่หลังพยัญชนะและไม่มีตัวสะกดให้อ่านออกเสียงเป็นเสียงอันข้อสอบนะลูก มีข้อสอบหนึ่งข้อแล้วนะคะ ถ้ารอหันอยู่ข้างหลังพยัญชนะแล้วไม่มีตัวสะกด อ่านออกเสียงเป็นเสียงอันเช่นคำว่าอะไรเช่นคำว่ากันไกร กันไกรเด็กๆเห็นคำว่ากันไหมกันตัวนี้ไม่มีตัวสะกด มีเฉพาะกอไก่กับรอหัน นะคะมันก็จะอ่านออกเสียงเป็นเสียง อันอย่างกันนี่ไงอ่านออกเสียงเป็นเสียงอันกออะนอกัน อย่างต่อไปบรรจุอ่านว่าบรรจุเหมือนกันค่ะคำว่าบรรเนี่ย อ่านออกเสียงเป็นเสียงอันพรรษาก็อ่านออกเสียงเป็นเสียงอันเด็กๆตัดตรงนี้แล้วเด็กๆดูคำว่ากันตัดตรงนี้แล้วเด็กๆดูคำว่าบัน พันตัวนี้แล้วเด็กๆดูคำว่าพัน นี่คือคำที่อ่านออกเสียงเป็นเสียงอัน จำไว้นะคำที่อ่านออกเสียงเป็นเสียงอันคุณหนอมอธิบายให้เด็กๆฟังเด็กๆเข้าใจหรือยังลูกเด็กๆเข้าใจไหมที่คุณหนอมอธิบายให้ฟังเข้าใจไหมคะ
เข้าใจค่ะ เข้าใจ
เด็กๆเข้าใจแล้วนะคำว่ากรรไกรบรรจุพรรษา อ่านออกเสียงเป็นเสียงอันเด็กๆดูนะคะต่อไปเด็กๆมาดู เมื่อรอหันอยู่หลังพยัญชนะและมีตัวสะกดให้อ่านออกเสียงเป็นเสียงอะกับตัวสะกดนั้นๆดูคำว่ากรรมกรรมมีตัวสะกดนะลูกกรรมมีตัวอะไรสะกดข้าวรู้ไหมกรรมมีตัวอะไรสะกดลูก
มอม้าค่ะ
เก่งมากลูกกรรมมีมอม้า วรรคมีคอควายอัดตัวนี้ก็มีถอถุงสะกดอยู่ในมาตราแม่ อะไรคะ วรรคอยู่ในมาตราแม่กกอัดอยู่ในมาตราแม่
แม่ กบ
อะไรคะอัดอยู่ในมาตราแม่กดใช่ไหมกรรมอยู่ในมาตราแม่กอกากรรมเป็นสระอำนะลูกนะ เด็กๆดูกรรมตัวนี้ อ่านว่ากรรม อ่านออกเสียงเป็นเสียงอะไรคะเป็นเสียงอะกรรมตัวนี้มีมอม้าสะกดนะลูกถ้ามีตัวสะกดอยู่ข้างหลังเขาเอาอ่านออกเสียงเป็นเสียงอะนะคะอย่างวรรคตัวนี้ก็มีเสียงอะ อย่างอัดก็อ่านออกเสียงเป็นเสียงอะเหมือนกันจำให้ดีนะคะจำให้แม่นนะ ต่อไป เด็กๆดู เมื่อลอหันอยู่หลังพยัญชนะและมีตัวการันอยู่ ข้างหลังรอ ให้ออกเสียงเป็นอัน ยกตัวอย่างเช่นฉกรรจ์นี่ถ้ามีตัวการันอยู่ข้างหลังให้อ่านออกเสียงเป็นเสียงอันคำว่าฉกรรจ์คือชายฉกรรจ์นะคะอันนี้กันถ้ามีตัวการันอยู่ข้างหลังอ่านออกเสียงเป็นเสียงอัน นะฉกรรจ์อ่านว่าฉกรรจ์เห็นไหมคะมันอ่านเป็นกอะนอกันเลยอ่านออกเสียงเป็นเสียงอันสวรรค์กับหอวอะนอหวันตั้งครรภ์กับคออะนอคันเลยอ่านออกเสียงเป็นเสียงอันนะคะ ทีนี้เด็กๆดู การอ่านคำที่ใช้ลอหันเมื่อเติม หันษา คำว่าหันษาอ่านออกเสียงเป็นเสียงอะหรือเสียงอันคะ
หันษาออกเป็นเสียง
เป็นเสียงอะไรคะต้น
อัน
ค่ะ
ข้าว
อันค่ะ
ใช่อ่านออกเสียงเป็นเสียงอันแล้วถ้าสรรพคุณสรรพคุณมีตัวสะกดอ่านออกเสียงเป็นเสียงตัวเป็นเสียงอะไรคะลูกระหว่างอันกับอะ
เป็นชื่อ
อะค่ะ
อะ ค่ะ
เก่งมากจำให้ได้นะลูกพันหันษา
อะค่ะ
อ่านออกเสียงเป็นเสียงอันสรรพคุณอ่านออกเสียงเป็นเสียงอะแล้วคำว่าเมื่อกี้นี่พระขันมีตัวการันอ่านออกเสียงเป็นเสียงอะไรคะ
อันค่ะ
อ่านออกเสียงเป็นเสียงอันเด็กๆจำนะ
อันค่ะอันค่ะอันค่ะ
ถ้าไม่มีตัวสะกดเช่นคำว่าหันษา พันษา สรรหา ภรรยา พันยาอย่างนี้นะคะเวลาอ่านออกเสียงอ่านออกเสียงเป็นเสียงอันแต่ถ้ามีตัวสะกดอย่างเช่นคำว่าสรรพคุณ อุปสรรคแบบนี้ถ้ามีตัวสะกดอยู่ข้างหลังแบบนี้นะคะมีตัวสะกดอยู่ข้างหลังแบบนี้อ่านออกเสียงเป็นเสียงอะ แล้วทีนี้ถ้าคำที่มีรอหันแล้วมีตัวการันอยู่ข้างหลังอ่านออกเสียงเป็นเสียงอันจำนะ คำที่อ่านออกเสียงเป็นเสียงอะและคำที่อ่านออกเสียงเป็นเสียงอันอย่างพัญญาพัญญาของฉันภรรยาของฉันกำลังตั้งครรภ์ ผิวพรรณสดใส ทีนี้คุณหนอมจะถามค่ะคุณหนอมถามโยเกิร์ตนะ โยเกิร์ตคะในประโยคนี้คำว่าภรรยา ออกเสียงอันหรือออกเสียงอะคะ โยเกิร์ตตอบคุณหนอมได้ไหม
อะค่ะ
อ่านออกเสียงเป็นเสียงอะไม่ใช่เสียงอันนะคะ ภรรยา ถ้าไม่มีตัวสะกด คุณหนอมบอกแล้วถ้าไม่มีตัวสะกดตัวสะกดเป็นอย่างไรคุณหนอมจะอธิบายให้ฟังอีกรอบหนึ่งตัวสะกดก็อย่างเช่นคำว่าพัน พันมีนอหนูมีนอเนนแต่อาอยู่ในมาตราแม่กล พันนี้อ่านออกเสียงเป็นเสียงอะค่ะ เข้าใจไหมลูกแต่ถ้าไม่มีตัวสะกดเช่นคำว่าภรรยาหันษา สรรหา ต่างๆพวกนี้จะอ่านออกเสียงเป็นเสียงอันตัดตรงนี้ตรงนี้เป็นเสียงอันนะคะ คำว่าตั้งครรภ์คุณหนอมยังอยู่ที่โยเกิร์ตนะคะคำว่าตั้งครรภ์มีตัวการัน คือพอสำเภาการันอ่านออกเสียงเป็นเสียงอะไรคะลูก
ออกเป็นเสียงอันค่ะ
อันนี้คุณหนอมถามโยเกิร์ตนะคะเพื่อนตอบให้แล้วนะโยเกิร์ตจำนะ ถ้าไม่มีตัวสะกดตัวอย่างเช่นคำว่าหันษา ภรรยา สรรหา จะอ่านออกเสียงเป็นเสียงอันถ้ามีตัวการันอยู่ข้างหลังเช่นคำว่าคัน สังสรรค์ จะมีตัวการันอยู่ข้างหลังเหมือนกับตัวนี้เหมือนกับที่เมื่อกี้นี้ที่คุณหอมสอนไปเมื่อกี้นี้ โยเกิร์ตดูใหม่นะคะ โยเกิร์ตดู คำว่าหันษาสรรหาจะอ่านออกเสียงเป็นเสียงอัน คำว่าพระขันสร้างสรรค์มีตัวการันอยู่ข้างหลังก็อ่านออกเสียงเป็นเสียงอันจำนะคะ แต่คำว่าสรรพคุณกับอุปสรรคสรรพคุณคำว่าศัพท์มีพอพานสะกด คำว่าศัพท์มีพอพานคำว่าอุปสรรคมีคอควายสะกดฉะนั้นเวลาอ่านออกเสียงอ่านออกเสียงเป็นเสียงอะ จำนะจำให้แม่นนะใครยังไม่เข้าใจมีไหมใครยังงงใครยังสับสน มีไหมคะ ทีนี้คุณอ๋อมจะถามต้นข้าวต้นข้าวลูกข้าวคะข้าวคำว่าบรรยากาศคำว่าบรรยากาศเป็นเสียงอันหรือเสียงอะคะลูก
คะ อื
บรรยากาศ
เสียง
บัน
อันค่ะ
เก่งมากคำว่าธรรมชาติเป็นเสียงอะไรลูกระหว่างอันกับอะ
อะค่ะ
เก่งมากค่ะส่วนมหัศจรรย์มีตัวกอตัวมีตัวยอยักษ์การันเป็นเสียงอะไรลูก
เป็นเสียงอันค่ะ
เก่งมากถือว่าต้นข้าวเข้าใจในส่วนนี้นะคะคนที่ยังไม่เข้าใจฟังนะลูกคำที่ไม่มีตัวสะกดอย่างเช่นคำว่าบรรยากาศพรรษาหันษา สรรหาต่างๆจะอ่านออกเสียงเป็นเสียงอันแต่ถ้าเมื่อไหร่มีตัวสะกดอย่างเช่นคำว่าธรรมชาติอุปสรรคที่คุณหนอมบอกเด็กๆไปมาแล้วนะคะธรรมชาติอุปสรรคนะคะแล้วอะไรอีกเยอะแยะเลยนะคะที่มีตัวสะกด อย่างธรรมชาติคือมอม้าสะกดเนี่ย อ่านออกเสียงเป็นเสียงอะ จำไว้นะถ้ามีตัวการันอยู่ด้านหลังลอหันอ่านออกเสียงเป็นเสียงอันอย่างเช่นคำว่าบรรทุกบรรจุนี่อ่านออกเสียงเป็นเสียงอะไรคะไออูน ไออูน
ครับ
คำว่าบรรทุกกับบรรจุอ่านออกเสียงเป็นเสียงอะไรคะลูก ระหว่างเสียงอันกับเสียงอะ
รอหันครับ รอหันครับ
คำว่าระหว่างเสียงอันและเสียงอะคำว่าบรรทุกกับบรรจุอ่านออกเสียงเป็นเสียงอะไรลูก คำว่าบรรทุกกับบรรจุนี่มีตัวสะกดไหม
รอหันครับรอหันครับ
คุณอ๋อมรู้ว่ามันเป็นเสียงรอหันว่ามันเป็นคำที่มีรอหันแต่คุณอ๋อมถามว่ามันอ่านออกเสียงเป็นเสียงอะหรือว่าเสียงอันค่ะ นะว่าไออุ่นไม่ฟังคุณอ๋อมเลย นะคุณอ๋อมไออุ่นไม่ฟังคุณอ๋อมได้ยินเสียงคน
อันครับอัน อันครับ
ใช่คุณอ๋อมได้ยินเสียงคนข้างๆบอกไออุ่นว่าอันค่ะ
อัน
นะคะบอกว่าอันอันนะฉะนั้นอุ่นต้องตั้งใจฟังเพราะมันจะมีในข้อสอบ ไม่ว่าอุ่นจะอยู่ที่ไหน เหมือนกันค่ะในการเรียนระดับป.3 นะคะ ถ้าเป็นวิชาภาษาไทย นี่คือตัวชี้วัดที่คุณอ๋อมสอนให้ตรงตัวชี้วัดทั้งหมดเลยอันนี้คือคำที่มีรอเรือ คำที่มีรอหันฉะนั้นฟังให้เข้าใจนะลูกว่ามันอ่านออกเสียงเป็นเสียงอะไรขึ้นป.4 ก็ยังอันนี้ขึ้นป.5 ก็ยังอันนี้ขึ้นป.6 ก็ยังเป็นอย่างนี้นะคะถ้าอุ่นเข้าใจตั้งแต่ป.3 ขึ้นปต่อไปอุ่นจะเข้าใจ ฉะนั้นถึงอุ่นจะดูเหมือนกับฟังคุณหนอมแต่อุ่นไม่ได้ฟังเลย ฟังนะคะ คุณหนอมดูนะ คุณหนอมดูวิดีโอทุกคนนะคะ ว่าใครฟังหรือไม่ฟัง ใครเล่นหรือไม่เล่นนะคะจำนะคำที่มีรอหันไม่มีตัวสะกด อ่านออกเสียงเป็นเสียงอัน ส่วนคำที่มีรอหันและมีตัวสะกด อ่านออกเสียงเป็นเสียงอะ อย่างเช่นสรรพสินค้าอ่านออกเสียงเป็นเสียงอะนะคะจำไว้นะหมดแล้วที่คุณหนอมสอน มีใครยังไม่เข้าใจไหม มีใครไม่เข้าใจไหมคะ มีใครยังไม่เข้าใจไหม มีใครสงสัยอะไรไหมที่คุณหนอมสอนมา เหลือเวลาอีก1 นาที เหลือเวลาอีก1 นาที มีใครยังไม่เข้าใจ หลังจากหมดเวลา1 นาทีแล้วให้เด็กๆทำแบบฝึกหัด เด็กๆทำแบบฝึกหัดหน้าที่72ง่ายๆค่ะ หน้าที่72ง่ายมาก เขาให้เติมอักษรอปริศนาอักษรไขว้ลงไปเฉยๆค่ะ ง่ายมากเลย อย่างข้อที่1เขาถามว่ากริยามารยาทที่ถือว่าสุภาพเรียบร้อยถูกกาลเทศะคืออะไร คือมันญาติ มันญาติมอม้ารอหันนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาทำแบบฝึกหัดไอเขียนตัวบรรจงเต็มบรรทัด หรือว่าใครจะเขียนก่อนก็ได้ไม่ว่ากันคุณออมถามหน่อยคำนี้คือคำว่าอะไรลูกคำนี้คือคำว่าอะไรคะ เอามาเรียง เอามาเรียง
กรรไกรค่ะกรรไกร
คือกรรไกรถูกไหมนี่กรรไกรต้องกรรไกรกรรไกรออกเสียงอันหรือเสียงอะลูก
กรรไกร
ออกเสียงอะหรือเสียงอัน
ค่ะ
อ่านออกเสียงอันใช่
อ่ะ อ่ะ
อ่านออกเสียงอันถูกต้องนะคะ
มัน
เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาต่อนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้คุณเอามาต่อให้นะคะวันนี้นะคะ เหลือเวลาอีกไม่ถึง1 นาทีนะจ๊ะจะหมดเวลานะคะ วันนี้คุณอ๋อมขอพอแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกัน
เอาไว้